อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบค่ำวันนี้รอบบ่ายพี่คิงไม่ว่างวันนี้ก็เลยมันเส้นรอบค่ำเลยทีเดียวนะครับนะเมื่อเช้าเปิดวันมาโดนไปแล้วพันห้านะครับ หน้าตึงเลยเหี้ยเออวันนี้เปิดวันมาไม่ค่อยดีวันนี้ก็เลยกะว่ามาใส่เต็มที่กันกับรอบค่ำนะวันนี้นะ มานะกดเข้าน้องก๊อฟซุปเปอร์กอล์ฟไดมาช่วงนี้พี่คิงบอกไปแล้วว่ามีอยู่สองสามเกมที่พอเล่นแล้วยังพอได้ตังค์อยู่นะช่วงนี้นะเอาความเอาเป็นความคิดส่วนตัวแล้วกันนะคือกิเลนแล้วก็เกมกอล์ฟแล้วก็เบเกอรี่สามเกมที่ช่วงนี้ไปมาแล้วพอจ่ายอยู่แต่ก็นะเกมกอล์ฟนี่พี่คิงลงไปรอบล่าสุดลงไปไหมกูลงให้ดูไหมรอบล่าสุดเราได้มาพันหนึ่งเออก็ถือว่าจ่ายได้อยู่ไม่ได้แย่มากก็ ไม้หนึ่งกำไรประมาณเท่าตัวหนึ่งเพราะเราเล่น bet ห้าได้มาสี่ร้อยสามร้อยสามไม้ติดก็นะประมาณพันกว่าถ้าจะไม่ผิดประมาณนั้นนะก็ถือว่าได้แหละนะดีกว่าไม่จ่ายเลยช่วงนี้นะอ่ะโอเคไหมครับนะฝากความหวังกับน้องก๊อฟวันนี้รอดไม่รอดอยู่ที่เกมนี้แหละวันนี้ ถ้าไม่รอดวันนี้กูพักแล้วนะอ่ะโอเคไหมครับไปเริ่มเลยดีกว่าไป อ่ะมาไหมครับพันห้าใส่มาเต็มระบบเมื่อเช้าพันห้ารอบค่ำอีกพันห้าไหมครับนะคราวนี้ไม่จ่ายก็สามพันก็นอนเถอะ อ่ะมาลองดูเกมนี้พี่คิงว่าช่วงหลังโอเคขึ้นในระดับหนึ่งนะรู้สึกว่าคำนวณค่อนข้างจะ ยังไงดีด้านในไม่ค่อยคักตัวคูณเท่าไหร่เออรู้สึกว่าด้านในตัวคูณโอเคอยู่ คูณยึบ คูณยี่สิบสามสิบอยู่นะเออก็ถือว่าได้แหละ อืม แต่นี่มันว่าวกระจุยอยู่นะ อ่ะมา bet ห้าก่อน เดี๋ยวมีมีคนบอกว่าทำไมเอามาพันห้าเล่น bet ห้าเอาแค่นี้เพื่อนเอ้ยนะทำไมแรกไม่จ่ายนี่กรึบเลยนะกูบอกมึงนี่ โอ้โหคิวลูกพ่อหมวกคิวมีโบะโอ้โหจบสิ้นแม่งคูณห้าด้วยเสียของ จริงๆเมื่อกี้ได้คิวได้สักร้อยนึงก็ยังดีนะอืม เอ สอง สิบสามไม่ได้ อืม อืมเอา เค สองลูกปั๊บ โบะเจอ่าโอเคเจไหมเจไหม อืมเอา บับ
완전 멋 있어요.
โอ้ แล้วก็จะมีแถวหลังกูลืมดูช่องสี่ไม่มีเมื่อกี้ อืม อ่าโอเค เหลือช่องหนึ่งไว้ทำไมล่ะเพื่อน
좋아요.
มี โบะอ่ายังได้อยู่เอายังได้ลุ้นดอกสองโบะอืมสามหมุน แต่รอบล่าสุดที่เรามาเนี่ยคูณยี่สิบกว่าเลยนะเออโหดอยู่ แต่วันนี้กูดูทรงแล้ว หรือเป็นที่ดวงเรา อุ๊ยโอ้โหไอ้ยี่ธรรมดา โอ้ลายโคตรสวยเลยสัตว์มึงดูลายนี้โอ้ คิว เอ เจ แม่งเต็มกระดาน ไอสัตว์ว่าวเฉยแล้วเสือกมีวายช่องสี่แล้วนะ มึงดูถ้าดอกเมื่อกี้ถ้าได้นะลากถึงแถวหลังเลยเออ หลุดแน่ เออ
화이팅!
โบะอืมแม่ที่อย่างนี้ละคิวมา อืม วันนี้เหมือนจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่รู้สึกว่ามันตึงๆเมื่อเช้าก็ซื้อเป็นสิบไม้แม่งไม่จ่ายเลยอุ้ยนี่โอ้ได้สามตัวเองเหรอไอ้เหี้ยเออสี่ตัว โอ้ลากทั้งจอได้สามได้สี่ตัว เจอ่าโอเคสวย โบะมีอือหือขนาดเต็มจอเนี่ยยังได้ร้อยเดียว ปั๊บ มาก่อนมาก่อนมาก่อน วายอ่า โอ้ช่องสองไม่สวยเลย เค ปั๊บ อืมโอ้ลายช่องสองคือไม่ได้ลุ้นอ่ะมึงเห็นไหมมันอย่างละตัว ปั๊บเจสอง บุ๊บอืมสิบเอาขอเจสองลูกพ่อโอ้ยถ้าเจสองอย่างสวยเลย คิวมาอืมแม่งเอ้ย โอ้ถ้าเจสองสวยนะดอกนี้น่าได้คูณห้าคูณสี่นะ อะไรวะเนี่ยโอ้ วันอะไรของกู เอ สามช่วยด้วยปั๊บ ไปยังโอ้ ไปยังอือไม่ได้เพิ่มสักตัวเดียว มีลูกกอล์ฟอ่าสวยน้องหญิง บึ้ง โอเครอดนะครับอ่าอย่างน้อยไม่นี่กูรอด เลขสามหมุนนะครับ คูณสิบสี่ ถ้าดีๆก็กำไรบับเข้าว่าวเลย บับเข้าว่าวเลยโอ้โหสามหมุนกู โอ้ได้ดอกเดียว ลูกกอล์ฟสองไม่ได้โอ้ได้แปดบาท โอ้โหนี่คูณไม่ค่อยโอเลยเว้ยสิบกว่าๆยังดีที่ไม้นี่ยังไม่เจ็บนะ อืม ถุงมือลูกถุงมือไปเลยปั๊บแม่ง อืมอืมอืม เจหนึ่งใบ ปั๊บโอเค โอเค ตัวแพงลูกตัวแพงตัวแพงปั๊บ โอ้แตกนอกไม่ได้สวยๆเลยเว้ยวันนี้ อืมสามตัว อืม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 ว่าวกระจุย โอ้ อืม น่าต้องซื้ออะไรวันนี้ดูทรง ด้านนอกเหงากรึบเลย โอ้วันนี้จะไม่ได้สักเกมนึงเลยเหรอเพื่อน อย่างน้อยนี่ได้ทุนยังรอบเช้าคืนก็ยังดีนะเออ ได้สักพันหนึ่งเนี้ย ปั๊บแม่มาเร็วไปไหมน้องน้องน่าจะมาท้ายๆนั่นแหละ โอ้เสียดายนะเนี่ยดู ปั๊บโอ้ ปั๊บโอ้โหว่าเป็นว่าเล่นนะครับ อายา มันจี๊ดมันจี๊ด
잘했어요.
โอ้ถ้าเอโอ้โหบังมิดเลยสัตว์เอกูว่าจะนึกว่าจะได้มึงดูโอ้ย ไอสัตว์เจ็บปวดโอ้โหไอ้ยี่ช่องสองมันปิดไปแล้วไอ้ยี่ละเสือกเอมามึงดู โอ้โหจังไรมาก ถุงก๊อปแม่งดิอืมคิวมา บึบอืมเรียบร้อยไม้นี้ซื้อไปห้าร้อย จ่ายอยู่เจ็ดสิบนะครับ หนักหน่วงเรียบร้อยผลสุดท้ายคูณก็ไม่มีผางเข้าไอสัตว์ โอ้โห แม่ง ตึงเลยวันนี้ตึงเลย ดู
시작해요.
เออเอา เอสองดิ แม่งลายแม่งโดนปิดหมดวันนี้ดู นะแล้วช่องสองบนตีนหลายรอบแล้ววันนี้ แม่งขึ้นกรอบแดงคู่มาแล้วช่องกลางแม่งไม่มีให้ลุ้นอย่างเงี้ยมันปิดไปแล้วอ่ะ เออ
잘했어요.
อืมเนี่ยเห็นไหม เคคู่อย่างเงี้ยแต่ตรงกลางแม่งคือมันไม่ได้ไปแล้วอ่ะยังไงก็ไม่ได้อ่ะคนละตัวไปแล้วอ่ะเออ โอ
너무 운 이 좋아요.
้ โอ้ท้อเลยสัตว์เหลือสี่หมดแล้ว เออ เรียบร้อย เจเอา อ่ะได้คิวด้วยเจ็ดตัวหกตัว เคดิเคเคโอ้ยังดีได้ถุงมืออ่ะบับสิบหนึ่งอ่ะ บับเคสองไม่ได้โอ้ แม่งโดนทุกไม้ ถึงแม้สักห้าร้อยอืมยังดีได้คืนครึ่งหนึ่ง คลิปเลยวันนี้กูโดนทุกไม้เลยนะครับ มา เรามาลุ้นกันแตกนอกแล้วไหมครับ อืม อืม เจหนึ่งดิไม่ได้โอ้โหร้อยหนึ่งแล้ว หมดจริงว่ะโอ้นี้กู ยอมจริง เหงาเลยวันนี้เราไม่ได้ลุ้นเลยเนี่ย บัฟเค บัฟอืมหนึ่งร้อยสุดท้าย สี่ช่องห้าช่องอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยขอตัวแพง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 เออไอ้เหี้ยเอยังดีปังเอาโหย
찌네요.
ว้าว ไอสัตว์ดอกนี้ สี่พันนะครับโอ้โห ไอสัตว์กูซื้อแทบตายไม่ได้มึงดูมันได้จากแตกนอกเป็นสามสิบไอสัตว์ เหนื่อยโอ้โหรอดเฉยไอสัตว์ดูอ่ะ แม่งเสียดายไม่ถึงแถวหลังโอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้เอแล้วแม่งจ่ายเบาแน่มึงดูโอ้โชคดียังดีได้ตัวแพ้มั้งครับโอ้รอดเฉยอ่ะ โอ้ มา ไอ้เหี้ยไม่ต้องซื้อแล้วมากูกดก่อน โอ้ยเหนื่อยหายเหนื่อยเลย
잘했어요.
ที่ลองกระโดดเล่นๆเหลืออยู่สามร้อยเมื่อกี้ โอ้แต่วันนี้ซื้อเหี้ยจริงมึงดูกูซื้อแม่งทิปทุกไม้เลยนะจังไรมากโอ้โหแม่งซื้อไปห้าหกไม้แม่งไม่ได้สักไม้หนึ่งโดนทุกไม้มีจ่ายไม้หนึ่งเมื่อกี้ที่ได้สองร้อยอ่ะแค่นั้นแหละเออ อุ้ยเอกแล้วเอกแล้ว เอกแล้วโอ้โห เกือบเกือบจะซ้ำรอยไหมครับดู เชียอ่ะเฮ้ยอาช่องหกช่องโอ้ถ้าเคดอกนี้แจมจุกกูบอกมันถ้าเคดอกนี้แจมจุกเคเคโอ้โห ไม่ได้บ้างครับ
대박!
อุ้ย เอา ว้าวไม้เก้าร้อย ไม้เก้าร้อยผางเข้า โอ้ อะไรเกิดขึ้นวันนี้ ไอ้เหี้ยแตกนอกโอ้โหมึงดูแตกนอกครึ่งหมื่น มึงดูนี่เราไล่มาจากร้อยหนึ่งนะนี่โอ้ช่องสองปิดไปแล้วเหลือเหลือไอ้นี่ตัวเดียวถุงมือ ปั๊บอืมมึงดูถ้าไม่ปิดนะ เอาลาวอันนั้น มาสักไม้ไหม มา ลองดูดิ
진짜 대단해요.
อ่าตูด้วยไหมครับไม่แน่แบตสามสิบอาจจะจ่ายสักสามหมื่น อืมว้าวเลยสัตว์มาถึง เออเอา โหเจสองกูโดนปิดอีกแล้ว อืม อืมโอ้โหยังไม่น่าซื้อจริงว่ะเหี้ยสองพันทะลึ่ง ปั๊บอืมหือ สิบเอาโอ้ช่องสองไม่มีเห็นไหมเนี่ยคือลายปิดเนี่ยเห็นยัง พอขึ้นกรอบแดงมาแล้วช่องหลังแม่งโดนปิดหัวปิดท้ายไปแล้วก็คือมันไม่ได้แน่นอนอ่ะเออสี่ช่องสิบหนึ่งดิโอ้ยสิบหนึ่ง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 โอ้ได้โอ้ยยะ ไอ้ยี่นี่ดีกว่าปั๊บ
멋지 네요?
สิบหนึ่งตัวเดียวจบเลยโอ้ยนิดเดียวครับวายอยู่ลุ้นสิบลุ้นสิบสิบแม่เอ้ยเอ้ย
너무 운이 좋아요.
โอ้ถ้าสิบหนึ่งลงดอกนี้ โอ้ สิบลงดอกนี้น่าจะได้เกินห้าหกร้อยนะมึงดูลากตั้งแต่หัวท้ายเลยอ่ะ อืม อืมสองหมุน ห้าเรืองกูห้าเรือง เค ปั๊บ
완전 멋있어요.
ถุงมือดิถุงมือสวยกว่าเจไม่เอาอืมได้เอเอา เจสอง
진 짜 행운이에요.
ปึ๊บอืมหายไปหกร้อยเอ้ยไม่ใช่หกร้อย สองพันสองโอ้หายไปแปดร้อย ไม่น่าหาเรื่องจริงไอ้สัตว์ อืม อืม นอกเน่ามากเอ้ยในเน่ามาก แต่ ไม่ไม่เอา เอาพันห้าพอใจไม่ถึงมาแต่กูยัง ยังมีความคิดว่าไม่มันต้องได้สักไม้นึงนะ เนี่ยแต่เล่นไปเล่นมากูว่าจะหมดเอา เดี๋ยวดูไม้นี้แล้วกันนะครับนะ หาเรื่องเนี่ยเอาจริงสองพัน ปึ๊บ แต่ให้มันรู้ไปว่ามันจะไม่จ่ายเลยนะครับปั๊บสิบ ถ้าเจลงสองสวยอยู่อืมแม่ง อืม ขาดขาดเกินเกินนี่อย่าขาดอย่างละช่องเนี่ยดู
완전 멋있어요.
ปั๊บ ตึ๊บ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  โบ๊ะโอเคมีอืมไม่ได้ อืม โอ้ซื้อเน่าจริง สุดไปเลย มึงดู โอ้โห ทำไมทำมากูหมดกับซื้อนี่แหละอัพเอ้ยไม่แน่ไอ้เหี้ยสวยอยู่ เอ้ยไอ้เหี้ยลายสวย
요
เอลูกพ่อโอ้ถ้าเอลงดอกนี้แจ่มจุกกูบอกมึงเลยกูสิบหกผางโอ้โหได้เจ
진짜 행운이에요.
ไอ้ไอ้เหี้ยเจยังพันเจ็ดมึงดู โอ้ มึงดูเจยังพันเก้าไม่ใช่พันเจ็ด ไอ้เหี้ยนี่ถ้าได้ตัวอื่นนะที่ไม่ใช่เจมึงคิดดูอะไรจะเกิดขึ้นมันครับ โอ้ โหกูละเซ็งเลย
진짜 행운이에요.
เมื่อกี้ถ้าได้ A หรือว่า K นะมึงเอ้ยสามสี่พันมึงดูโอ้โห เดี๋ยวของสัตว์ เอาไง ขาดทุนไปสามร้อยได้กลับมาก็ได้อยู่เนี่ยเออพันห้าซื้อมากำไรเจ็ดร้อย พอแล้วนะเพราะว่าไม่ควรจะต่อแล้วเนี่ยดูทรงซื้อก็ไม่จ่ายนอกก็ ห้าสิบห้าสิบกูดูทรงว่านอกก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไปแล้วนะเอาอะไรไว้ก่อนพอแล้วกูจะไปนอนแล้ว แต่เราได้กำไรติดไม้ติดมือวันนี้ก็ยังโอเคไหมครับนะเนี่ยถึงบอกว่าเกมกอล์ฟช่วงนี้พอเล่นได้พี่คิงว่าคูณมันก็โอเคนะเออแต่ปกติพี่คิงมารอบหลังๆพี่คิงว่าคูณมันยี่สิบกว่านี่มันเหลือสิบกว่าเองก็ถือว่าได้แหละนะอ่ะโอเคไหมครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ